สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะของเราก็คือหยุดนะจ๊ะเหมือนที่เคยบอกหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดจ้ะเหมือนเดิมๆเลยค่ะ ทุกอาทิตย์นะคะ เราก็จะมีภารกิจเนาะก็คือจะมาซื้อผักนะคะ ซื้อไก่นะคะ เข้าร้านอาหาร แต่ว่าของที่นี่นะคะ ตู้ตรงนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นห้องเย็นนะ มันใหญ่มากแล้วมันก็หนาวมาก ในส่วนนี้นะคะก็คือจะมีห้องที่เป็นเก็บของที่เป็น frozen นะคะ แข็ง แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นห้องเย็นธรรมดาเนาะ ตัวที่เป็นเย็นธรรมดานะคะ เห็นไหมก็จะเป็นพวกมีเนื้อเป็ด เนื้อไก่แฮมนะคะ แล้วก็เป็นไข่นะคะ อันนี้คือเป็นเนื้อสัตว์ทั้งหมดเนาะที่มาเลือกซื้อนะคะ ราคาก็โอเคแล้วก็ค่อนข้างสดนะคะ อันนี้ไข่นะคะเราก็ใช้เป็น 2-3 dozen เลยเนาะเป็นกล่องใหญ่ๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเข้ามานี่ก็คือเย็นมากๆนะ เมื่อก่อนก่อนโควิดนะคะเขาก็จะมีเสื้อกันหนาวให้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ อันนี้คือออกมาโซนที่เป็นข้างนอกนะคะ ก็คือจะไม่ได้อยู่ห้องเย็นก็คือจะมีพวกแบบนี้นะคะ มีข้าวสาร มีซอสต่างๆ ค่ะ แล้วก็พวก utensil นะคะ เป็นกระดาษ napkin อันนี้ของอาหารกระป๋องนะคะ มาจากประเทศไทยเราด้วย อันนี้ก็คือเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เป็นผงโกโก้เนาะช็อกโกแลตแท่งนะคะ ก็คือจะมีเป็นช็อกโกแลต เป็น white chocolate แล้วก็เป็น like black chocolate นะคะ อันนี้สำหรับร้านที่เป็นเบเกอรี่เนาะ ที่นี่นะคะก็คือจะเป็น wholesale ขนาดใหญ่มากสำหรับผู้ประกอบการทำร้านอาหารนะคะ เครื่องดื่มนะคะเบเกอรี่นะคะ ทุกสิ่งอย่างเลยก็คือจะมาซื้อที่นี่นะ มีทั้งช้อนส้อม napkin อุปกรณ์ทำความสะอาดร้านอาหารนะคะ คือค่อนข้างจะครบวงจรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อช้อนส้อม napkin หรือว่าเป็น apron นะคะ เครื่องแบบพนักงานนะคะ มีหมดทุกอย่าง ถ้าใครนะคะที่อยู่ประเทศอเมริกาเนาะแล้วก็เปิดธุรกิจที่เป็นร้านอาหารไทยนะคะ ต้องรู้จักที่นี่แน่นอนเนาะเขาไปแล้วนะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้ามีสาระดีๆ หรืออะไรที่ประเทศอเมริกาเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกนะ